ว้าวว้าวว้าววันนี้นะคะเรามาเจอกับอาจารย์มัลลิกาสอนปั้นช่องอีกแล้วนะคะ วันนี้สำคัญนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะทำให้ช่องของคุณโต และเปิดค่าการมองเห็นให้ทำตามคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปปฏิสัมพันธ์ engagement ที่เราได้ยินกันเรื่อยๆ ใน TikTok ถ้าคุณเข้ามาใน TikTok แล้วไม่รู้คำว่าปฏิสัมพันธ์ คุณแย่เลยนะคะ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยเกี่ยวกับกฎชุมชน ถ้าเราทำผิดกฎชุมชน TikTok ก็จะดองคุณไว้ ถ้าคุณทำผิดกฎชุมชนบ่อยๆ เจ็ด ครั้งภายใน เก้าสิบ วันเนี่ย คุณอาจจะโดนปิดช่องเลยนะคะ วันนี้คลิปของคุณเนี่ยยังทำสเปะสปะ ถ้าคลิปของคุณเนี่ย โดนแค่ครั้งสองครั้งอย่างเนี้ยก็ยังแค่ปิดค่าการมองเห็นชั่วคราว หากคุณไม่ทำตามแนวตามช่องอย่าง อี พี หนึ่งถึงเจ็ด เนี่ยทำตามแนวทางช่องคลิปของคุณก็จะดีขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะคุณทำตามแบบนี้นะคะ และคุณเข้ามาทำ TikTok อย่างคุณทำคลิปเนี่ยวิธีการทำสักสี่คลิปนะคะอ่าโพสเช้ากลางวัน เย็นแล้วสองสามทุ่มนะคะ ให้เป็นแนวทางเดียวกันทั้งหมด คลิปทำแนวทางเดียวกันทั้งหมดนะคะ แล้วคุณก็ทำเนื้อหาประมาณนี้นะคะ ก่อนโพสต์คลิปก็ต้องไปดูคลิปเก่าหนึ่ง สิบห้าคลิป คลิปใหม่สิบห้าคลิป แล้วคุณถึงโพสต์คลิปของคุณตัวคุณเองที่แต่งไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่แฮชแท็กใส่แคปชั่นนะคะ อย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณค่อยโพสต์ลงไป เมื่อคุณดูคลิปของเพื่อนจบคุณก็กดใจ คอมเมนต์ กดแชร์ repost ได้ก็ repost เลยนะคะ แล้วก็กลับมาดูคลิปของตัวเองที่เพิ่งโพสต์ไปนะคะ คุณอาจจะบอกเพื่อนด้วยว่ากำลังสร้างตัวตนอยู่นะเพื่อนช่วยดูคลิปจบ แล้วช่วยกดติดตาม กดคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ดูคลิปใหม่อีก ปิดท้ายอีกสิบห้าเก่า คลิปและสิบห้าใหม่คลิปรวมแล้วหนึ่งรอบเนี่ยคุณทำหกสิบ หกสิบคลิปถูกไหมคะอ่าแล้วก็ช่วยกดคอมเมนต์กดแชร์เรากำลังสร้างตัวตนอยู่นะ หลังจากโพสต์แล้ว แล้วก็มาดูของเพื่อนอีกสิบห้าเก่าสิบห้าใหม่ ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งรอบเนี่ยก็เท่ากับหกสิบคลิป วันหนึ่งเนี่ยคุณทำสี่รอบใช่ไหมคะ คุณก็ได้สองร้อยสี่สิบคลิปนะคะ และก็บอกเพื่อนด้วยทุกครั้งนะคะ ว่าช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย เรากำลังสร้างตัวตนอยู่นะเพื่อน ช่วยกดติดตาม กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้ด้วย เพื่อนๆก็จะช่วยติดตามให้คุณ ถ้าคุณมือใหม่ทำแบบนี้ สี่วัน เจ็ดวัน คุณก็ได้เพื่อนครบพันแล้วค่ะ แล้วก็มีปุ่มไลค์ด้วยเลยนะคะ